ท่านจะไปแซงตรงไหนครับข้างหน้าเนี่ยนะครับข้างในในหมู่บ้าน
ไม่เห็นหน้าเลยนะครับ
เส้นทางบางช่วงอาจจะแคบหน่อยนะก็ขอความระมัดระวังด้วยแล้วก็หน้าหน้าโรงงานไฮเกตนะครับ มันจะมีหลุมนิดหน่อย นะขอให้ท่านนะครับ ให้ดีนะครับมองที่ถนนนะฮะมองถนนนะครับมองถนนนี่แล้วกันให้ดีแล้วกันถึงทางแยกปั๊บถ้าไม่มีป้ายเลยนะครับท่านวิ่งตรงนะฮะท่านวิ่งตรงเลย นะครับถ้าเจอป้ายก็ดูเลยครับซ้ายขวา หรือถนนเราก็จะมีลูกศรให้นะครับลูกศรนะฮะซ้ายหรือขวานะครับดูตรงทางแล้วมีจุดหนึ่งที่บอกเลยว่ามันเขาขูดถนนประมาณยี่สิบเมตรนะครับมีเอ่ออาจจะเห็นจะไกลแหละอาจจะเป็น อ๋ออะไรขอความไม่สะดวกนะ เขากำลังเช็คเช็คอินอยู่ อ๋อตอนนี้เช็คอินได้ถึงไหนครับ อ่านี่นะครับเมื่อกี้บอกไว้ว่ามันมีตรงเส้นหนึ่งนะครับอ่ามันจะเป็นสี่แยกซึ่งเขาขูดถนนประมาณยี่สิบเมตรนะครับถ้าจะเห็นแต่ไกลแล้วแหละ ถ้าไม่แน่ใจผมว่าลงจงก็ได้นะครับยี่สิบเมตรฮะ เขาเพิ่งทำเองนะครับเราจะว่าไงนะเขาเพิ่งทำเมื่อวันก่อนนี่เองนะครับ เขาทำในพื้นที่นะฮะเขาขอความระวังคืออยากให้ระมัดระวังอย่างมากนะครับแล้วเข้ามานะครับถนนใหญ่ตอนสุดท้ายเนี่ยขอความกรุณาชิดซ้ายไว้นะครับชิดซ้ายไว้นะฮะ เอาเพราะว่ามันจะมีรถพอสมควรแต่ว่าก็ก็มีน้อยหน่อยวันนี้นะครับวันอาทิตย์นะครับ พร้อมยังหน้าไงครับข้างหน้าไอ้ข้างหลังข้างหลัง อ่า checkpoint หมดหรือยัง อ่ะ
แค่มือไปไหนละเอาไปแล้ว
เอาทางงานนะครับในช่วงนี้
อ่ะถ่ายรูปเหรอ
เจ้าที่เรามาถ่ายรูปกันได้ไหม อ่ะบุคลากรเป็นใครบ้างเนี่ยมาเนี่ย เอาถ่ายรูปก่อน
อ่ะผมมันอ่ะพี่ยศจะ
ถ่ายรูปก่อน ทีมงานทีมงานเห็นเห็นไหมทีมงาน ถ่ายไม่ขึ้นผมมาดูโอ้ย ป้ายหายหมดเลย
เออลมมันแรงไง
ขาดเลยฮะทำอย่างดีเนี่ย
จะเจาะไว้นะ
เจาะไว้ด้วยฮะไม่เอาไม่อยู่ อ่า checkpoint หมดหรือยังครับ เรียบร้อยนะ อ้าวขั้นสุดท้าย ขั้นสุดท้ายได้ครับสุดท้าย เอานะ ยังครับยังครบยังครบยัง อ่ะ อ่ะมาเลยอ่ะเด็กมาเด็กมาอ่ะทีนี้ตอนนี้ครบนะ อ่ะนี่อ่ะมาถ่ายรูปอีกตรงไหนดิทีมงานทีมงานเร็ว เอานี่มานี่อ่ะ ชวนหน่อยดิชวนให้เดี๋ยวเดี๋ยว อ่ะถ่ายรูป
หนาวไหมน้องแพรวหนาวไหมหืหนาวไหม
อ่ะ อ่ะกอดกอดตัวกอดตัวเลยเจ้าหน้าที่ไหม ถ่ายรูปหน่อย อ่ะรอรอ เอามันมัน
อ่ะถ่ายรูปมา
อ่ะอ่าต้นต้นมา รอรอมาดิมาดิมาถ่ายรูป ทีมทีมงานทีมงานแล้ว อ่ะภาพเลย ภาพเลยภาพหน่อยต้นมาดิ ทีมงานต้องการด้วยอ่ะชงหน้าได้อ่ะป้ายชงหน้าเลยเอาเอาเอาป้ายมาชงชงหน้า เออนะอ่ะ
สื่อเยอะ ครับ
ต้องเทียบนะ
จากช่องไหนครับ
เอายัง อ่ะโอเคนะอ่ะครับชีวพรนะครับ อ่าพร้อม